โรงเรียน ไม่ต้องมาเดาสุ่มเลยที่บนถนนแล้วก็ เกิดผลอย่างไร มีอะไรเกิดขึ้น มี ไก่แจ้เดินไปโรงเรียนกับเพื่อนๆเดินไปยังไงคะ เดินไปคุยไปแสดงว่าเด็กๆเป็นอย่างไรคะ ร่าเริงปรบมือให้กิตรวีหน่อยเก่งมากเห็นไหมคนอื่นเป็นยังไงเงียบเลยเพราะไม่อ่านมาอ่านแล้วก็ไม่รู้เรื่องสรุปครูถามว่าใครคือใครคะไก่แจ้และ เพื่อนเพื่อนอ้าวตอบอ่านซิใครอ่านเองไก่แจ้ เพื่อนเพื่อนทำอะไร เดินไปโรงเรียนแล้วก็เมื่อไหร่ตอนเช้าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ไหนจากภาพนี้เกิดขึ้นที่ไหนตอบบริเวณถนนซึ่งไม่ค่อยมีรถผ่านมันเป็นอย่างไร ในขณะที่เดินเนี่ยเป็นยังไงเด็กๆเดินไปคุยไปไม่รีบร้อนและรู้สึกสดชื่นเพราะอากาศเย็นสบายเด็กๆที่นี่เป็นอย่างนี้ไหมไม่ตื่นเช้ามา แล้วก็ขึ้นรถโม รถก็เลี้ยวซ้ายทีโว้ยรถเลี้ยวขวาทีโอ้ยรถเบรกเอียดเป็นไงเกือบจะชนกันเลยโหกว่าถึงโรงเรียนเป็นไงคะหัวใจจะวายตาย จริงไหมจริงเปล่าจริงนะคะตอนนี้คุณครูเป็นนักเรียนอยู่ชั้นประถมครูก็เป็นอย่างนี้แหละแต่ครูเดินผ่านสวนยางเดินผ่านสวนยางเดินผ่านคลองเดินผ่าน ไร่เงาะบ้างอะไรบ้างก็แวะเก็บกินขโมยเขากินบ้าง <laughs> ได้ปะไม่ใช่นะคะพูดเล่นไม่ได้ขโมยเจ้าของสวนก็บอกอ้าวเด็กๆมาช่วยเก็บเงาะหน่อยก็ไปช่วยเก็บแล้วพอเก็บเสร็จแล้วอ้าวเด็กๆกินได้แต่ที่จริงในระหว่างเก็บเป็นไงคะกินไปอิ่มแล้วนะคะมีความสุขเห็นไหมสรุปจากเหตุการณ์นี้จากเรื่องราวนี้เราสรุปว่าใครทำอะไรที่ไหนโดยนำมาเขียนต่อกันหรือสรุปความได้ว่าอย่างไรอ่านซิตอนเช้า และเพื่อนเพื่อนเดินไปโรงเรียนซึ่งบริเวณถนนไม่ค่อยมีรถผ่านเด็กๆจึงเดินไปคุยไปไม่รีบร้อนและรู้สึกสดชื่นเพราะอากาศเย็นสบายเห็นไหมถ้าเขาถามว่าภาพนี้คืออะไรเด็กๆก็ลองบอกว่าใครทำอะไรที่ไหนเมื่อไหร่ใช่ไหมคะแล้วทำไมคะแล้วก็สรุปความได้นะคะอ่านแล้วจับใจความได้นะคะอ้าวต่อไปภาพนี้อีก ภาพนี้ใคร
ไก่แจ้
คะ
ไก่แจ้และเพื่อนเพื่อน
ไก่แจ้และเพื่อนๆอีกแล้วทำอะไร
เล่น
เตะ เล่นเตะฟุตบอล อย่างเดียว เล่นอะไรอีก
วิ่งตีจับ
วิ่งตีจับ
กระโดดเชือก
กระโดดเชือก แล้ววิ่งไงอีกคะ วิ่งเร็วๆเรียกว่าวิ่งอะไร วิ่งแข่งแต่นักเรียนวังไกลกังวลวิ่งชน วิ่งแข่งใช่ไหม นะคะเล่นที่ไหนที่ไหน
สนามหญ้าหน้าโรง
สนามหญ้าหน้าโรงเรียนเมื่อไหร่ เขาเล่นตอนไหนตอนเช้าใช่ป่ะ
ตอนบ่าย
ตอนไหนคะ ตอนพักเที่ยงเดาอีกแล้วเดาอีกแล้วมีไหมตอนพักเที่ยงเขาเขียนป่ะตอนพักเที่ยง ตอนกลางวันเหรอตอนไหนคะกิตรวี
บ่า
ตอนไหนคะ ไม่รู้อ้าวแล้วมันเป็นอย่างไรเล่นกันแล้วเป็นยังไงคะ
สนาม
เด็กๆยังไง
สนุกสนา
เล่นกันอย่างมีสุขสนุกสนานแล้วก็ทำไมด้วย
น
อะไรอะไรสมบูรณ์นะ
ร่างกายสมบูรณ์
นะคะร่างกายสมบูรณ์แข็งแรงนะคะสรุปจากภาพนี้ครูถามว่าใครตอบว่า
ไก่แจ้
ไก่แจ้และเพื่อนเพื่อนทำอะไร เล่นเตะฟุตบอลตีจับวิ่งแข่งกระโดดเชือกเห็นไหมอย่างกิรวีตอบใช่ไหมคะใช่เมื่อไหร่
หลังเลิก
เขาเล่นกันหลังเลิกเรียนเขาไม่ได้เล่นตอนเช้าเหมือนวังไกลกังวลนะคะเล่นกันที่ไหน
บริเวณสนาม
สนามหญ้าหน้าโรงเรียนนะแล้วก็เป็นอย่างไรเมื่อเด็กๆได้เล่นกัน
เอก
เด็กๆต้องออกกำลังกายเพื่อให้สุขภาพสมบูรณ์แข็งแรงสรุปเอาทั้งหมดนี้มาเรียงร้อยถ้อยคำเป็นร้อยแก้วได้ใจความว่าภาพนี้ใครทำอะไรที่ไหนตอบว่า หลังเลิกเรียนไก่แจ้และเพื่อนเพื่อนเล่นเตะฟุตบอลตีจับวิ่งแข่งกระโดดเชือกบริเวณสนามหญ้าหน้าโรงเรียนเด็กๆต้องออกกำลังกายเพื่อให้สุขภาพสมบูรณ์แข็งแรงเห็นไหมคะใช่หรือเปล่าใช่อ่านมาได้แบบนี้ไหมคะกิตรวีได้แบบนี้นะคะต่อไป อีกหนึ่งภาพ ใคร
แจ้กับพ่อ
คุณไก่แจ้กับคุณตา กับอาเหรอ
กับอา
ในนั้นมันมีอาอยู่หน่อยนึง ก็เลยอาไปด้วยนะเขาเรียกว่าอ่านไม่ได้สับอ่านยังไม่รู้เรื่อง ไก่แจ้กับใครคะกิรวี
ไก่แจ้กับพ่อ
ไก่แจ้กับคุณพ่อ ไก่แจ้กับคุณพ่อ ทำอะไร
มาที่บ้านลุอาครับ
อาชื่ออะไรคะ
นอด
อาหนอดนะมาที่บ้านอาหนอดเห็นไหมภาพเมื่อสักครู่ไก่แจ้อยู่กับเพื่อนอีกภาพหนึ่งตอนนี้มาเจอภาพอะไรแล้วคะ บ้านเป็นยังไงคะ บ้านเป็นอะไรคะ
ยาย
ลักษณะนี้เราเรียกว่าอะไร
ยาย
ไม่รู้ตอบไม่ได้เลยห้องนี้ให้ศูนย์ปลายทางตอบอะไรว่ามาหรือปลายทางคุยกันให้แซดนะนี่คะแล้วถามว่า เมื่อไหร่ไปเมื่อไหร่ ไปเมื่อไหร่ไก่แจ้ไปบ้านอานอดเมื่อไหร่คะ
หลังปิดภาคเรียนครับ
ตอนปิดภาคเรียนนะคะแล้วก็เกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นมันเป็นอย่างไรคะ ทราบไหม
ไก่แจ้ไป
ไปโรงเรียนไปโรงเรียนใช่เปล่าไม่ใช่มาดูใครตอบว่าคุณพ่อและไก่แจ้ทำอะไรไปหาอาหนอดเมื่อไหร่ช่วงปิดภาคเรียนที่ไหนที่บ้านอาหนอดอย่างไร
บ้านอาหนอ
บ้าน ตั้งอยู่ในหมู่บ้านแห่งหนึ่งซึ่งทุกบ้านแทบไม่มีบริเวณกำแพงและ
ประตู ปิดกั้น
ต่างคนต่างอยู่ นะคะทุกบ้านแทบไม่มีบริเวณกำแพงและประตูรั้วปิดกั้นต่างคนต่างอยู่ไม่มีบริเวณก็คือไม่มีบริเวณบ้านเหมือนไก่แจ้แล้วก็มีกำแพงแล้วก็ประตูรั้วเหล็กปิดกั้นต่างคนต่างอยู่ใช่ไหมคะนี่ไก่แจ้ไปเห็นแบบนี้นะคะเห็นไหมสรุปจากที่ถามว่าใครทำอะไรเมื่อไหร่อย่างไรสรุปได้ว่าภาพนี้อุ้ยตายมองเห็นไหมเนี่ย
เห็นค่ะ
เห็นไหม
เห็น
สีมันเข้ม เห็นนะอ่านว่าอะไรคะช่วงปิดภาคเรียนคุณพ่อและไก่แจ้ไปหาอาหนอดที่บ้านอาหนอดตั้งอยู่ในหมู่บ้านแห่งหนึ่งซึ่งทุกบ้านแทบไม่มีบริเวณกำแพงและประตูรั้ว
เหล็กปิด
กั้นต่างคนต่างอยู่นะคะ เห็นไหม ใครอ่านมาก็จะตอบรู้เรื่องนะคะหรือจากภาพนี้ นะคะ ภาพนี้นักเรียนเห็นไหมในหนังสือ เห็นที่ไหนเนี่ย ที่สถานี รถไฟฟ้าถามว่าใครใครก็คืออาหนอดและไก่แจ้ทำอะไร ไปขึ้นรถไฟฟ้าใต้ดินเมื่อไหร่ตอนเช้าที่ไหนที่สถานีรถไฟฟ้าใต้ดินอย่างไรไปขึ้นแล้วมันเป็นอย่างไรตอบว่าสองอาหลานเดินไปสถานีรถไฟฟ้าใต้ดินไก่แจ้เดินไม่ระวังจึงถูกชนเซหลายครั้งเห็นไหมคะสรุปจากคำถามใครทำอะไรที่ไหนเมื่อไหร่เอามาเรียงร้อยถ้อยคำก็จะได้บอกว่า ตอนเช้าอาหนอดและไก่แจ้ไปขึ้นรถไฟฟ้าใต้ดินที่สนามโอ้ยขอโทษที่สถานีไม่ใช่สถานขอโทษที่อะไรคะ สถานีรถไฟฟ้าใต้ดิน ครูมิ้งอีกแล้วพอจะสิ้นชีวาวาส <laughs> สถานี มาดูใหม่ นะคะไปขึ้นอ่านใหม่ค่ะอ่านใหม่ตอนเช้าอาหนอดและไก่แจ้ไปขึ้นรถไฟฟ้าใต้ดินที่สถานีรถไฟฟ้าใต้ดินสองอาหลานเดินไปสถานีรถไฟฟ้าใต้ดินไก่แจ้เดินไม่ระวังจึงถูกชนเซหลายครั้งจบเห็นไหมคะยากไหม ยากไหมคะไม่ยากที่คุณครูให้นักเรียนทำแบบนี้หมายความว่ากำลังบอกเด็กๆว่านี่คือการอ่านแล้วเรามาสรุปใจความสำคัญกันนะคะวันนี้จากภาพนี้ ให้นักเรียนกลับไปทำมาเหมือนที่ครูมิ้งทำใคร เมื่อไหร่ใช่ไหมที่ไหน แล้วอะไรคะ อย่างไร นะคะเด็กๆไปตอบว่าใครที่ไหนเมื่อไหร่อะไรเกิดอะไรขึ้นครูไม่รู้นะคะแล้วก็สรุปมาเหมือนที่คุณครูสรุปเข้าใจหรือไม่ใครทำอะไรเมื่อไหร่ที่ไหนอย่างไรจำได้ไหมคะใครทำอะไร ที่ไหน เมื่อไหร่ แล้วก็อย่างไร ตอบมาใคร ไก่แจ้กับอนอดทำอะไรตึ๊ดตึ๊ดที่ไหนบนรถไฟตึ๊ดทำเป็นไงตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดเมื่อไหร่ แล้วก็เขียนสรุปมาว่าอนอดตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดบนรถไฟอะไรไม่รู้นะคะทำได้ไหมได้เหมือนที่คุณครูแนะนำเมื่อสักครู่นะคะเพราะว่าเด็กๆจะต้องอ่านแล้วสรุปใจความสำคัญได้ทำลงในสมุดแบบฝึกหัดค่ะสำหรับวันนี้หมดเวลาแล้วขอให้ทุกคนโชคดีสวัสดีค่ะ